สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง MPew นะคะ ก็กำลังจะเข้าไป อุทยานแห่งชาติเขาชะเมานั่นเองค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้าของอุทยานแห่งชาติแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง MPew นะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่น้ำตกเขาชะเมานะคะ เป็นเส้นทางไปที่น้ำตกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้ำตกของที่นี่สวยหรือเปล่า ไปเลยค่ะ ไปเลย เห็นแยกๆเลยนะ มันเห็นท่ออ่ะ
เออว่ะ
ตอนน้ำไฟอ่ะ ยังอยู่ระหว่างทางอยู่นะคะ จะบอกว่าน้ำเย็นมากนะคะ เสียดายที่ตอนนี้เขายังไม่เปิดให้เราได้ลงเล่นน้ำกันนะคะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่า เขาไม่ให้เล่นค่ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นแขกรับเชิญของเรานะคะ เหียทศแห่งไร่ทุเรียนทศพรนะคะเหีย
เฮีย
เรียกดีๆนะครับ
เติมไม้โทมันจะไม่มันจะขำอ่ะ เป็นเฮียได้ไหมเป็นคนจีนไง
ได้ ได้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  อาเฮียอาเฮีย
อาเฮียหลี
มีกี่ชั้นเนี่ย ทั้งหมด7ชั้น
อยากจะไปเป็นถูกครับ กันถูก ไหวไหม
เราไปถึงชั้นไหนครับ
ชั้น3พอ
ชั้น3
ปอย
ไม่ให้เล่นน้ำ
ถึงแล้วครับวังหนึ่ง ถึงวังหนึ่งนะครับ ถึงวังหนึ่งแล้ว
ถึงวันหนึ่งแล้วค่ะ
สภาพแค่วังเดียว
เพิ่งชั้นแรกนะคะ
โอ้โห
ผ่านไป300 เมตร ก้าวแรกผ่านไป
เนี่ย 300 เมตรเหมือน3 กิโลเลย เดินขึ้น เราต้องไปจุดสูงสุดก่อนใช่ปะ แล้วก็ขากลับแวะเงี้ย
ไม่แวะเลยครับลิงลงนู่น
รู้แค่นี้วังหนึ่งพอ
โอ้ วังหนึ่งคนเยอะ
เอ้ยไปดูอยู่ที่ถึงนี่นะ
นี่ใส่ชุดมา
ตัวแห้งสนิท
คาเฟ่โดยเฉพาะครับ
อันนี้คือมาขึ้นเขานะครับ
หลอกมาขึ้นเขา
เราโดนหลอกค่ะทุกคน
ชุดขึ้นเขา
ไหวไหมครับ
สู้ค่ะ
จิบจิบ
แนะนำว่าให้ใส่ผ้าใบมาจะดีที่สุดนะคะ เพราะว่าการเดินขึ้นเขาโดยใส่รองเท้าแตะมันไม่ดีต่อสุขภาพเท้าค่ะ ดู
ว่าผมทางอ้อมนะครับ ว่าตากล้องทางอ้อมเลยนะครับ
มีสาระ
อ่า
ใส่เท้าแตะมาครับ
อย่าไปหยอง
ไม่ได้ครับ
มันเสียสุขภาพเท้า
อ๋อ แต่นี่คือการบริหารเท้าใช่เหรอ
เหมือนแบบนวดอะ
เนี่ย ใช้หินในการนวดเท้า
เปล่าค่ะรองเท้ามันจะพังนะคะ
อ๋อ
Okay. นี่เหตุผลที่แท้จริง
เอ็มยกอันนี้กลับไปด้วยนะ
นะ
เดี๋ยวเขาตามไปเอาคืน
แล้วขากลับค่อยลงมาเอาฝากไว้ก่อน
โอเค
หินก้อนเท่าควาย
ใหญ่กว่าควาย ตอนช่าง
เป็นไงบ้างคะ
จิบจิบครับแค่นี้
จิบจิบเนาะ
เอาผมไม่ลงครับ
<laughs> อันนี้ก็เป็น วิวระหว่างทางขึ้นไป น้ำตกชั้นต่อๆไปนะคะ ก็จะมีความแบบ ร่มรื่นมากๆ ที่นี่มีทั้งหมด7ชั้นด้วยกัน แต่ว่า เราอาจจะ ไปได้ไม่ถึงนะคะ ระวังลื่นด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะ
สบาย ชิว
เนี่ย
ว้าว
เขาสบายกันทุกคนเลย
เดี๋ยวพาไปนอนแล้วอะไรน้ำท่วมเต็นท์
ฝนตก
<laughs> สะดุ้งตื่นมาเหี้ยน้ำอะไรเข้าเต็นท์
ไอ้กูเคยไม่ไปนอนที่ภูทับเบิกอะ นอนผมแม่งตกโอ้โหเจ็บเปียกหลังวะ
เบิกไม่เคยเจอฝนหรอเจอแต่ลมแรง
รุนแรง
เปียกฝนไอ้เหี้ยเปียก ออกมาข้างนอกก็ไม่ได้ฝนตก
อันนี้ถึงอะไรที่สองใช่ปะ
วังมัจฉา
อันนี้วางคาถา
วังมัจฉาแล้ว
ชั้นที่สอง
ชั้นที่สอง
มีสภาพออกมา
เหมือนเดินมา2 กิโล
ไปไหม อยากเอาน้ำล้างหน้า แหมเรามาเป็น ไอ้ฟ้าเนี่ยก็มรกตแล้วค่อยลงมา ไม่คือแล้วค่ะ
ถ้ามาหน้าฝนนี่ระวังตะไคร่นะ ลื่นใช่
หัวทิ่มนะคะ ตอนนี้เราก็ กำลังจะถึง ชั้นที่3วังมรกตนะคะ เป็นการเดินทางที่แสนยาวนานมากเลยนะคะ อยากนั่งห้อยขาตรงเนี้ย
ระวังระวังอย่าลื่นอย่าลื่น อาบน้ำมาเหรอครับ
ร้อนมาก
โอ้โห นึกว่าลงเล่นน้ำมา โอ้
โดนหลอกมาขึ้นเขาค่ะ อยากนั่งตรงเนี้ย
ถ่ายรูปเหรอ ถ่ายยังไงอ่ะ หันหลังกันเหรอ
นี่ไง นั่งใช่ป่ะห้อยขาไปแล้วก็
เฮ้ยห้อยขาเลยเหรอ
ถ่ายไปหนู
เฮ้ยห้อยขาได้เหรอ
ได้
ไม่ได้เดี๋ยวตกลงไป
ก็นั่งดี
ฮะไม่ต้องห้อยหรอกนั่งคุกเข่า
ๆนั่ง ยองๆอ่ะเหรอ
กอดเข่าอ่ะเออ นั่งกอดเข่าอ่ะ
ถ่ายตรงไหน
ถ่ายดิ
ถ่ายไม่ได
นี่เนี่ย้
ถ่ายตรงไหนวะ
ว่าตากล้องตกก่อน
แล้วก็มาตกไปก่อน ใช่
โอ้แม่ง
ได้มุมยัง
ฮะ
ได้มุมยัง
ที่มันบังอ่ะ
ยัง
อะ
เออมันบังเยอะไป
ไม่ต้องไปตรงนี้
ซูมหารูหารู ถึงแล้ว
ถึงแล้วจ้าวังมรกต ตอนนี้เราก็มาถึงชั้นที่3แล้วนะคะวังมรกต สวยมาก วันนี้ถือว่าน้ำแรงเนาะ
น้ำแรงมาก
หน้าไม่นั่งนั่นมากเลย นั่งให้หน้าใจลงหัว หน้าลง
เอาหลัง
เล่นอ่ะเล่น
เอาหลังเนาะ หลังกระแทกเงี้ย เย็นเลย
เฮ้ย
เฮ้ยถอดเสื้อไงลงไปครึ่งตัวเดี๋ยวเกงไว้
เออ
ฮะ
เอาหัวจุ่มลงไปนะ
เออ ไป100 เมตรก็ใส่งาม
100 เมตรเองนะเว้ย
เออขึ้นไปอีกก็อีก
ปะ
เออ
200 เมตร
อยากไปตรงที่มันโดนน้ำเลย
โดยน้ำเลย
ที่ไม่ต้องลงเขาเลย
เคยมาป่ะครับ
ไม่เคยครับ มาครั้งแรก เชื่อเราเขาบอกว่าเราอย่าไปจับมันเลยเฉยๆเดี๋ยวมันจะมาหาเราเอง มันก็เหมือนความรักเราเองนะ
ครับ
ค่ะ
อะไรวะ
มาค่ะ มาแล้วมาแล้วก็มา
หมายความรักยังไงครับ เฮ้ยสะดุดเลย
อยู่เฉยๆเดี๋ยวมันก็มา
เออ
อย่าไปไขว่คว้าเดี๋ยวมันหนี
เออยิงไฟฟ้ามันหนี เรื่องหยุดตามหามัน เสียเวลาเดี๋ยวมันเป็นคุณต่อเราเอง
<laughs> ขึ้นได้ปะ ลื่น
แสงข้างหลังไหมจ้า
ไอเองสอนน่ะปรับ ให้แสงมืดอะไรเอง ไม่ได้ออโต้เลยปรับกันด่วนเลยอ่ะ ปรับไปโหมด
ปรับ ปรับ F ป่ะ
ปรับไปโหมด AV อ่ะ ปรับโหมด AV อ่ะ
AV แล้ววะ
ไม่มันมีข้างบนอ่ะเขียนว่า AV
AV แล้ววะ คุ้นๆว่ะ
ข้างบนอ่ะเออผมด้วย AV อ่ะเออ เชื่อคนเรา
ไม่เก็บ
เฮ้ยมันย้อนแสง แต่มาถ่ายบางนี่
นะกิ้งก่าอีกา เจอกิ้งก่าครับกิ้งก่า
แกไม่กระโดดขึ้นมาเกาะกู ของจริงหรือของปลอมมะเนี่ย
จริงดิกูเพิ่งเห็นเนี่ย
อ้าวยังไม่ถึงไทรงามอีกเหรอเราคิดว่าอันนี้เป็นไทรงามนะคะทุกคนแต่ว่ามันยังไม่ถึงเราโดนหลอกอีกแล้ว
ระหว่างทางวะ
มันเป็น
คล้ายๆจุดพัก
นี่ไงทางไทยงาม
ถึงแล้วไทรงาม
ว่าเราชั้นนี้ก็พอมั้ง
ไหน ไหน
เราจะขึ้นไปอีกปะ
ไปแล้ว
เออเดี๋ยวเราชั้นนี้เดี๋ยวเราไปถ่ายตรงนี้เนี่ย
เป็นอะไรจ๊ะ
เราจะโดนหลอก
ฮะ เป็นอะไรจ๊ะ
เราโดนหลอกไปทุกที่เลยค่ะ มันมีอะไรเข้าไปในวัด มันจะเข้าไปลงไปก่อนค่ะ
โอ้โห โอ้ยตัวอะไรเกาะวะ
ไหนโทริโกะ
ตัวอะไรเกาะ
อ๋อ ตามไปโทริโกะ
อันนี้คือไทรงามของจริงนะคะทุกคน ชั้นที่ 4 ใช่ปะ
อันที่สี่
ชั้นที่ 4
ทำไมถึงชื่อไทรงามครับ
นู่นค่ะ น่าจะเป็นเพราะว่ามีไทรย้อยลงมาหรือเปล่า จากข้างบน ค่ะต้นไทรหมดเลย ไกด์ไม่อธิบายเลยอ่ะ
นะอันนี้คือในส่วนของน้ำตก น้ำตกแหละไม่รู้จะอธิบายยังไงเนี่ย
ไทรงามนี้ก็พาเข้าผิดที่นะคะไกด์
มุมนี้มันดูอ้วนอ่ะ
เดี๋ยวไม่มี
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มเห็นฟันหน่อยมา หนึ่งสอง
ชอบตรงนี้ค่ะ รู้สึกถึงความแบบมีความขลัง ด้วยรากไม้ที่มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะชอนชัยเหรอ ประสานกันจนมันแบบ ดูเป็นที่นั่งเลย
ลงปะหรือขึ้นต่อวะ
ก็ได้หมดแล้วครับ เออได้หมดแล้ว แต่รอนี่นั่นนี่ใช่
เฮ้ย ฮะ
ได้แสงได้แสงกล้องได้
ได้ปะ ตรงนี้เหรอ ไป เหลือแรงก็ต้องลงใช่ปะ
ดูฝาผนังนี่ดิ
ไกด์พากินข้าวหน่อยครับ
หาไหนดีวะ
กินที่ไหนดีครับร้านเด็ด
ไม่รู้วะ ไม่รู้เหมือนกันวะ ร้านไหนดีครับร้านเด็ดนะร้านเด็ดเป็ดย่านน้ำ เฮ้ยมึงอย่าตัดคลิปกูไปลงนะไหม
ทำไม
ก่อนจะลงเฟซที่ส่งให้กูก่อนนะ ส่งให้กูพิจารณาก่อน
ลิงก์ให้ในแชทก่อน
เออ
ทำหน้าจิกๆหน่อยครับ เฮ้ยฝนตก
เออ ฝนตก
เฮ้ยสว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 ย
ฝนตกฝนตก เฮ้ยสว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 ย
เอ้ยเข้าอีกแล้วเดี๋ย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 ว
โอ้แม่งสว่าง สว่างเกิน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวพอดีเลยเออหนึ่งสองสาม
ช่วยด้วย
หนึ่งสองสาม
เอ้ยแหงนมองฟ้าใหม่ดิ
อ่า เข้าตา
แหงนมองฟ้าใหม่
เมื่อไรเข้าตา
แมลงหวี่เข้าตา
เข้าอีกแล้วเหรอวะ
เออ
ตัวใหญ่ด้วยอันเนี้ย
ไหนไหนตรงไหน นี่ใช่ปะโอ้โห ไม่ชอบเข้าตาวะ
ตัวใหญ่ด้วยใช่ไหม
บินไปแล้ว บินไปแล้ว
ตอนนี้ฝนปล่อยๆค่ะทุกคน
หมดแรงกูวะ ครับ เหรอ หาข้าวกินกันนะตอนนี้
ฮะ
ปลาเต็มเลย <laughs>
รอ
มันก็ไม่เห็นปลา
ร้อนน้ำ
ฝนตกแล้ว อะไรจ้ะ
นี่ไง
ฮะ อันนี้อะไรนี่อะไร
นี่ไง น้ำตก
ตก
เฮ้
ฝนก็ตกด้วย
ไปค่ะ
ฝนตกแล้ว
เราหิวข้าวเลย
ไปกะ
นี่เราก็ใกล้จะถึงทางออกแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ไปกินข้าวกันข้าวแล้ว หิวข้าวสุดๆหิวข้าวสุดๆไปเลยค่ะ หิวข้าวไหมคะ
หิวครับ
เป็นไงบ้างคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ไม่เท่าไหร่อะ
อะไรไม่เท่าไหร่คะ
ไม่เท่าไหร่อะ ขาเนี่ยไม่เท่าไหร่เลย
<laughs>
เดินขึ้นไม่เท่าไหร่เลยก็เหนื่อยแล้วครับ
ไม่เท่าไหร่
จิ๊บจิ๊บครับจิ๊บจิ๊บ
หมายถึงว่าเดินขึ้นไม่เท่าไหร่แล้ว
เดินขึ้นไม่เท่าไหร่หรอก ลงมาแล้ว
ขึ้นไปได้ไม่เท่าไหร่นะคะ
ไม่จะรู้กับมึงเลยวะ
ฮะ
ภาษาใช้ภาษาแบบ ไม่ทางการเลยเฮ้ยก็ต้องทางการเยอะ ตายกุ้มกุ้ม
อันนี้ก็เป็นศาลเจ้าพ่อทองนะคะ สามารถที่จะมา สักการะบูชากันได้นะคะ ลงมาแล้วเจออะไรเย็นๆ เป็นสิ่งที่ถูกต้องเลยค่ะ
ใช่